สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 จัดประชุมระดมแนวคิดเพื่อจัดทำโครงการของกลุ่มนิเทศในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2559 เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2558 ดร.สุริชา ชาติสุทธิ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 เป็นประธานจัดประชุมระดมแนวคิด สรุปผลการดำเนินการของโครงการพัฒนาการศึกษาในส่วนของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษาในปีที่ผ่านมา และร่วมกันเสนอแนวคิดเพื่อต่อยอดและสานงานในปีงบประมาณใหม่ปี 2559 ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจังหวัดเพชรบูรณ์ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 การประชุมดังกล่าวได้มีการร่วมกันอภิปรายในหลากหลายประเด็นเพื่อให้ครอบคลุมตัวชี้วัดในการประเมินและติดตามผลในแต่ละระดับ หลากหลายเรื่องและอย่างกว้างขวาง โดยมีคณะศึกษานิเทศในสังกัดพร้อมใจกันแสดงความคิดเห็น ทั้งนี้จะได้มีการนำผลจากการดำเนินการไปใช้กับโครงการที่ได้เสนอไว้แล้ว เพื่อให้โครงการในกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาตอบสนองต่อนโยบายในระดับต่างๆ ให้มากที่สุด เพื่อส่งเสริมต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ต่อไป